สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าร้านวิเชียรเซียงกงนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ พอดีลูกค้าได้เดินทางมาอุดหนุนกับทางร้านวิเชียรของเรานะคะ ว่า วันนี้ลูกค้ารอเอาอะไรนะคะ กลับบ้านเดี๋ยวพาไปดูกันค่ะ อืม พอดีลูกค้าเดินทางมาอุดหนุนคัสซีนะคะคัสซีหกล้อนะคะร้อยสิบห้ากับทางร้านวิเชียรของเรานะคะ นี่เลยกำลังตัดสดๆให้กับลูกค้าเลยนะคะ <laughs> ลูกค้าก็ยืนรอเอากลับบ้านเลยนะคะ คุยราคาตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยนี่นะคะ ตัดสดๆบดไม่มีเลยนะคะ ลูกค้า นี่เลย มือตัดของเราก็กำลังช่วยกันตัดนะคะ นี่ก็เป็นคัสซีหกล้อร้อยสิบห้านะคะ ลูกค้ากับทางร้านวิเชียรเซียงกงของเราค่ะ ลูกค้าเดินทางมาจากไสคะนี่
บอลเบอร์ครับ
มาแต่บอระบือนะคะ ไม่ไกลนะคะ อยู่ใกล้ๆกันนะคะ กับร้านวิเชียรของเรามาแต่บอระบือนะคะ เป็นบรรยากาศ รอบๆของทางร้านวิเชียรนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ กับทางร้านวิเชียรเซียงกงของเราจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ มีอะไรให้เลือกมากมายนะคะ โทรเข้ามาสอบถามกับเฮียเซียนได้เลยค่ะ เฮียเซียนใจดีมากๆต่อรองกันได้นะคะ
นั่นเหรอไม่ได้บอกแล้วขับไปหันไปอยู่ ไม่ได้บอกขับไปซ้ายไม่ได้บอกขับไปขวาอย่าง
นี่เลย เหลือเอาไว้ก็เดี๋ยวจะยกขึ้นรถให้กับลูกค้านะคะ เอาไว้ชมกันต่อ ตอนนี้ก็ลูกค้ารอเอาคาซีกลับนะคะ ยังมีเครื่องนะคะ เครื่องยังเหลือนะคะ ที่ยังไม่ได้ขายนะคะ คานหน้าก็ยังไม่ได้ขายนะคะ ตัวนี้น่าจะขายหมดแล้วเหลือแค่นี้นะคะ เหลือเครื่องกับ ไอ้แหนบนะคะ แล้วก็คานหน้านะคะ คันนี้เจาะให้ลูกค้าสดๆไปเลย รถทั้งคัน ส่วนฝาข้างกระบะก็เหลือแค่ที่เห็นเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกับทางร้านวิเชียรเซียงกงของเราไว้ด้วยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ กับร้านวิเชียรเซียงกงจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย